งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ ส่วนราชการและเอกชน ตกแต่งอาคารสถานที่ด้วยธงทิว แพร่พันสัญลักษณ์หลากหลาย พระฉายาลักษณ์และอักษรพระนามาภิไธยย่อ ได้รับอัญเชิญขึ้นสักการะ ถนนหนทางสว่างไสว ระย้าระยับด้วยแสงสีแพรวพราว หนทางและเกาะกลางถนนหลายแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ถนนราชดำเนิน สดสวยด้วยไม้ดอกที่พร้อมกันบานสะพรั่ง ท้องฟ้ากรุงเทพมหานคร ได้มีส่วนร่วมเฉลิมฉลองให้เป็นฉากมโหฬารในการจุดพลุครั้งยิ่งใหญ่ ในงานสโมสรสันนิบาตที่รัฐบาลจัดถวาย มีทั้งพลุที่ทำในประเทศไทย และพลุซึ่งต่างประเทศส่งมาร่วมเฉลิมฉลอง แม่น้ำเจ้าพระยา กลายเป็นเวทีประกวดเรือบุพชาติ ตกแต่งด้วยไม้ดอก พืชพันธุ์ธัญญานานาสีสันและแสงสว่าง เปลี่ยนบรรยากาศเจ้าพระยายามค่ำ ที่มีเพียงแสงวอมแวม มาเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ภาพงานเฉลิมพระเกียรติครั้งยิ่งใหญ่นี้ เป็นภาพที่ผู้ได้มีโอกาสพบเห็นด้วยตา จะจดจำรำลึกไปบอกเล่าต่อๆกันไป มีการบันทึกเป็นภาพ เป็นวิดีทัศน์ ถ่ายทอดลงในวารสาร นิตยสาร และสื่อต่างๆออกไปทั่วโลกว่า เมืองไทย ประชาชนอยู่ดีมีสุข มีความสมัครสมานสามัคคี ใครจะเดินทางมาท่องเที่ยว มาลงทุนธุรกิจอุตสาหกรรม ย่อมมั่นใจได้ องค์กรระหว่างประเทศสององค์กร จัดงานนานาชาติเฉลิมพระเกียรติที่สวนอัมพร คือองค์การกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ หรือยูนิเซฟ ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเหรียญรางวัลประกาศเกียรติคุณพิเศษ ในโอกาสครบรอบพระชนมายุ หกสิบ พรรษา เนื่องจากเด็กและแม่นับล้านล้านคน ได้รับประโยชน์จากมูลนิธิและโครงการในพระบรมราชินูปถัมภ์ เหรียญรางวัลนี้เคยมอบให้กาชาดสากล แต่ไม่เคยมอบให้บุคคลใดมาก่อน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเป็นพระองค์แรกที่ทรงได้รับเกียรติ กองทุนพัฒนาเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติ หรือยูนิเฟม ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรางวัลแห่งความเป็นเลิศ สดุดีพระเกียรติคุณที่ทรงมุ่งมั่น สนับสนุนบทบาทสตรีไทยในการพัฒนาประเทศ